สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโร วันนี้เราจะมาถ่ายคลิป ล็อกเก็ต หลวงตามหาบัวครับ ญาณสัมปันโนครับ ผู้ฟังและผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันครับ นี่ครับ เหรียญนี้ครับ เป็นเหรียญล็อกเก็ตรุ่นแรกนะครับ มีสีนี้นะครับ เป็นรุ่นแรกเท่านั้นครับ ท่านโปรดฟังและเข้าทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ นี่เป็นเหรียญล็อกเก็ตรุ่นแรกครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเล็กนะครับ ท่านแจกให้ครูผู้หญิงครับ แจกนะครับ ให้ครูผู้หญิงที่ได้รับครับ แต่ผมไม่ได้ขอแบ่งปันมาครับ ครูโรงเรียนวัดบรรดาครับ เป็นผู้หญิงครับ เป็นเพื่อนกับเป็นครูด้วยกันกับครูผู้ชายที่ผมสนิทสนมครับ เขาได้มาเขาก็เรียกเอามาให้ผมแล้วครับ ไม่ให้ผมบูชาครับ ผมขอแบ่งครับ ขอแบ่งเขาครับ เป็นล็อกเก็ตรุ่นแรกครับ เหรียญเล็กเหมาะผมเป็นแจกผู้หญิงนะครับ เหรียญเล็กครับ มีสองขนาดนะครับ เหรียญเขื่องกว่านี้ครับเหรียญนี้เหรียญเล็กครับ ดูและทำความเข้าใจด้วยกันครับ นี่รุ่นแรกครับ ผมยืนยันนะครับ พระที่ผมได้มาทั้งหมดเนี่ย ผมได้มาจากวัด โดยตรงครับ ได้มาจากพระเลขาครับ ล็อกเก็ตรุ่นแรกครับ เหรียญนี้ผมได้จากผู้หญิงเป็นครูนะครับ โรงเรียนบ้านตาดนะครับ ขอแบ่งปันเข้ามาครับ แบ่งปันเข้ามาไม่ผมผมพบแค่เหรียญเดียวนี่แหละครับ เหรียญเล็กครับ หายากครับ เหรียญล็อกเก็ตรุ่นแรกเนี่ย ตามผมฟังลูกศิษย์หลายคนพูดนะครับ ผมได้เรียนถามเขา เพราะผมไม่อยู่ในเหตุการณ์นั้น เพราะผมมาอยู่กรุงเทพครับ ปีหนึ่งผมจะไปแถวบ้านผมไปบ้านผมไป สักการะ ปีละครั้งครับ ถามว่าล็อกเก็ตนี่ใครทำครับ ใครสร้างครับ เขาร่ำลือกันนะครับ เขาพูดกันนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ เขาบอกว่าเป็นตระกูลหวังหลีครับ นี่ครับ เป็นล็อกเก็ตรุ่นแรกนะครับ ตามที่ผมฟังเขาพูด เขาเล่าผมถามเขา ผมไม่อยู่ในเหตุการณ์ครับ ผมถามว่าล็อกเก็ตรุ่นนี้ถามลูกศิษย์หลายคนนะครับ ว่าล็อกเก็ตรุ่นนี้ใครเป็นคนสร้าง เขาบอกว่า ตระกูลถาวราหวังหลีครับ คุณตระกูลหวังหลีครับ ผมเอาคลิปนี้มาทำเพื่อเป็นประโยชน์นะครับ ขออภัยที่เอ่ย นามสกุลท่านนะครับ ขออภัยด้วยครับ เอาประโยชน์นี้มาลงสู่สาธารณะครับ ให้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะครับ ไม่ได้หวังผลอะไรมากครับ คือเอาความจริงลงสู่สาธารณะเท่านั้นครับ ให้เป็นประวัติที่แท้จริงเลยครับ ดูและทำความเข้าใจด้วยกันนะครับ นี่เป็นล็อกเก็ตรุ่นแรกครับ เหรียญเล็กครับ มีสองขนาดครับ เหมาะผู้ชายกับผู้หญิงครับ เนี่ยเหรียญผู้ชายกับผู้หญิงนี่เหรียญนี้เป็นของสตรีครับ นี่ครับ อย่าฟังผมเล่านะครับ มาดูกันล็อกเก็ตดูจำแม่นๆนะครับจำสีครับ หน้าตาต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับ นี่ครับ ผมไปพบงานประกวดครับ ผมก็ไม่ท้วงติงเขาหรอกครับ ผมไปส่งก็เขาบอกของผมเป็นรุ่นสองครับ ผมก็ไม่เถียงครับ คือ ไม่อยากมีปัญหาครับ เพราะเราอยู่อย่างสบายแล้ว เราอยู่อย่างสงบครับ เราอยู่แบบสันติครับ ไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์ถึงขนาดนั้นนะครับ ก็มีบ้างเป็นบางส่วนครับ ต้องเข้าใจนะครับทำความเข้าใจไปด้วยกันนะครับ ที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้มุสานะครับ พูดจากใจครับ ท่านพึงระวังนะครับล็อกเก็ตรุ่นนี้รุ่นแรกครับ ถ้าอย่างอื่นท่านพิจารพิจารณาเองนะครับ เพราะมันสร้างขึ้นมามันสร้างวาทกรรมหลายอย่างครับ พูดไปเรื่อยๆครับ ประกวดติดรางวัลก็มีนะครับ เป็นเหรียญที่ไม่ใช่ไม่ได้ผ่านฝีมือครับ ไม่ใช่การอ่านอธิษฐานจิตนะครับ ผมพูดจากความประสบการณ์ผมเท่านั้น และพูดจากความเป็นจริงโดยไม่มุสาเด็ดขาด เรามาชมด้านหลังครับ นี่ครับ ด้านหลังนี่ผมเป็นคนติดเองนะครับ ผมพูดโดยไม่ไม่ไม่ได้สร้าง วาทกรรมต่างๆครับ นี่ครับ ผมนำเอาชานหมากของท่านนะครับ ที่ ขอจากลูกศิษย์แบ่งจากลูกศิษย์ท่านนะครับ ที่ไปวัดทุกวันนะครับ ขอแบ่งมาแล้วผมก็มาวางลงไปในแล้วเอายาวเอากาวสองตันสองชนิดครับ คนเข้าหากันแล้วผมก็หยอดลงครับ หยอดลงแล้วครับ หยอดลงพอติดพอมันมาผมก็เอาเหรียญ ปกอันนี้เป็นของหลวงพ่อบัวเกตนะครับ ท่านพระครูวิบูลย์ธรรมกิจนะครับ เป็นเหรียญทองแดงครับ ผมก็คิดว่า ในความคิดของผมนะครับ ท่านชื่อบัวเหมือนกันก็เอาบัวสองดอกมาไว้ด้วยกันครับ บัวสององค์มาไว้ด้วยกัน แล้วเราบูชาองค์เดียวก็ได้สององค์ครับ ผมมีความคิดอย่างนั้นนะครับ แล้วผมก็เอาเหรียญนี้วางลงไปกดลงไปครับ ที่มันหมาดอยู่ครับ กาวสองตันยังไม่แห้งร้อยเปอร์เซ็นต์กดลงไปครับ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อบัวเกตนะครับ เป็นปกครับ ปีสามเจ็ดนะครับ เป็นมูลนิธิครับ เป็นปกมูลนิธิครับ ทำความเข้าใจไปด้วยกันนะครับ แล้วเรียนรู้ไปด้วยกันครับ นี่ผมเป็นคนหยอดทำเองนะครับ ไม่มีในวัดนะครับ โปรดทำความเข้าใจไปด้วยกันนะครับและทำความเข้าใจอย่างละเอียดถี่ถ้วนครับ ผมพูดชัดครับ ผมจะไม่มุสาเด็ดขาดครับ เอาความจริงเท่านั้นครับ มาลงสู่สาธารณะครับ ท่านดูดีๆนะครับ ปกนี้เป็นปกของอาจารย์ท่านพระครูวิบูลย์ธรรมกิจนะครับ ปีสามเจ็ดครับ ผมนำมาใส่ด้านหลังครับ เพราะถือว่าท่านผมในความรู้สึกของผมและความคิดของผมนี่ ท่านเป็นพระปฏิบัติเช่นเดียวกันครับ ก็นำเอาสองเหรียญมาใส่เข้าด้วยกันครับ หยอดลงไปแล้วให้ ให้แลดูเข้มขลังและสวยงามครับ นี่ทั้งหมดที่อยู่ในนี้นะเป็นชานหมากนะครับ เป็นชานหมากของท่านนะครับ ผมนำมาหยอดหยอดวางลงไปแล้วก็เท เอากาวหยอดครับ กาวสองตันผสมกันแล้วก็หยอดลงไป แล้วนำเหรียญนี้ลงมา วางลงไปครับ แล้วปล่อยแห้งครับทุกวันนี้ก็ไม่หลุดแล้วครับ อยู่อย่างนี้ตลอดกาลครับ ทำและความทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ เรียนรู้ไปด้วยกันครับ เหรียญแท้ครับ เหรียญนี้เป็นปกอาจารย์บัวเกตปีสามเจ็ดนะครับ เป็นเนื้อทองแดงครับ เหรียญนี้ครับ ดูดีๆครับ และทำความเข้าใจด้วยกันนะครับ ผมพูดชัดนะครับ พูดโดยไม่ได้ ปิดบังและซ่อนเร้นอะไรทั้งสิ้นครับ พูดจากความประสบการณ์ที่เป็นจริงครับ ดูดีครับ ด้านหน้าและด้านหลังครับ มาดูอีกครั้งครับ ด้านหน้าครับ นี่ครับ ดูและทำความเข้าใจด้วยกันครับ เหรียญล็อกเก็ตรุ่นแรกของท่านเนี่ยเป็นหน้าอย่างนี้เท่านั้นครับ แต่ก็มีหลายรุ่นนะครับเขาสร้างครับ รุ่นผ้าป่าก็มีครับ รุ่นหลายรุ่นครับ ลูกศิษย์ท่านสร้างหลายรุ่นอยู่ครับ แต่เหรียญรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกครับ มีทั้งรูปไข่ แล้วกลมรีก็มีครับ ดูดีๆและทำความเข้าใจครับ ดูให้ดีและทำความเข้าใจครับ หน้านี้ต้องจำให้แม่นครับ เพราะว่าลูกศิษย์ทางอุดรเนี่ย บ้านผมบ้านเกิดเมืองนอนของผมนี่นะเขาหวงกันมากนะครับ เขาไปรับมาเนี่ยบางคนก็แบ่งไม่ได้นะครับ เช่าก็ไม่ให้นะครับ แต่ผมโชคดีที่ผมไปพบพระเลขาสมัยที่สร้างใหม่ๆเสร็จใหม่ๆครับ ผมก็ได้มาสี่ห้าสี่เหรียญครับ ที่ผมเล่าไปในคลิปที่แล้วนี่ครับ ได้มาจากมือท่านอาจารย์ เขาบอกผมผมของผมเป็นรุ่นสองครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ แต่ผมไม่อยากจะมีปัญหานะครับ คือรุ่นสองก็รุ่นสองไม่เป็นไร ไม่ประกวดก็ไม่เป็นไรครับ มันเป็นเรื่องตลกครับ วงการนี้ครับ คุณต้องทำความเข้าใจดีๆนะครับ ที่ผมพูดทั้งหมดนี่ผมไม่ได้มุสานะครับ ผมพูดต่อหน้าท่านนี่ผมพูดต่อหน้าท่านนี่ครับ ท่านเป็นอริยสงฆ์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ประชาชนเขานับถือกันเยอะนะครับ เยอะมากนะครับ ถึงต่างประเทศก็ยังมีนะครับ ต่างประเทศยังมาขอแบ่งปันผมไปเหรียญหนึ่งเลยครับ คนไทยที่อยู่ อเมริกานะครับ เขาแบ่งไปเหรียญหนึ่งนะครับ หลานเขาเป็นคนมาขอครับ ส่งไปให้ป้าครับ นี่ผมเล่าจากความจริงนะครับ ไม่ได้เล่าจากความเท็จนะครับ โดยเราจะไม่มุสาโดยเด็ดขาด เพราะเป็นอาจารย์ที่เรากราบไหว้และนับถืออยู่ ผมไปตั้งแต่สมัยริมถนนยังเป็นลูกรังครับ สองฝั่งเป็นทุ่งนาครับ มีป่าอ้อยครับ เวลาฝนตกหน้าฝนฤดูฝนเนี่ย น้ำเซาะทางต้องค่อยๆขับครับ ค่อยๆขับครับ นี่ผมเล่าประวัติที่ผม ไปพบกับท่านมาตั้งแต่สมัยนั้นนะครับ ประมาณปีสิบกว่าครับ สองพันห้าร้อยสิบกว่าครับ สิบเจ็ด สิบแปดนะครับ ครับ ดูดีๆครับ เป็นนมัสการท่านบ่อยครั้งนะครับ แต่ท่านมีภารกิจ ท่านเน้นปฏิบัติครับ ท่านเป็นพระที่ไม่คุยกับใครนานนะครับ ไม่พูดกับใครนานนะครับ ดูดีๆครับ และทำความเข้าใจด้วยกันครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดหรือไม่ ท่านไปค้นหาประวัติเลยครับ ผมพูดทั้งหมดเนี่ยไม่มุสานะครับ ดูดีๆครับ ทำความเข้าใจด้วยกันครับ สวยไหมครับ ชัดไหมครับ นี่คือล็อกเก็ตรุ่นแรกครับ เป็นเหรียญแรกนะครับ เหรียญนี้ครับ โปรดทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ คลิปนี้ผมก็จะทำประมาณ สิบสอง นาทีครับ ดูที่ครับ สวยไหมครับ ชัดไหมครับ ต้องหน้านี้หน้าเดียวนะครับ ถ้าหน้าอื่นก็เป็นรุ่นอื่นท่านจะไปหาข้อมูลเอานะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกครับ ล็อกเก็ตรุ่นแรกนะครับโปรดทำความเข้าใจไปด้วยกับผมครับ สวยไหมครับ ถ้าสวยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เหรียญนี้ผมจะลงไปใน YouTube ครับ ติดตามครับ เจี๊ยบอุรัน FC อาจาโรครับ ใน Facebook ครับ สวยไหมครับ สวยแท้ใช่ กดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ